สบายดีดูคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าดูช่องดอมอนพอ t เตอร์ชา n น l ขึ้นมาต่อต้นกับมวนแล้กวกลับมาพบาากับด o มอนพอ o เตอร์รีแอคชั่นอีกแล้วเนาะมื้อนี้ดอมอนสิมารีแอคชั่นเพลงของลิวเอ็กซ์สำหรับซื้อเพลงเองมีซื้อว่ามากพอแล้วเนาะเป็นเพลงของลิวเอ็กซ์ปล่อยออกมาได้อ่าจากมือวะ ปล่อยออกมาได้ซีมือเนาะยอดวิวกะซีล้านเก้าแสนทุกคนโอ้โหโคตรไวเลยส่องปีกอนนอมอนกันเคยฟังเพลงของลิวเอ็กซ์อยู่เพลงหนึ่งเนาะซึ่งตอนนั้นกะดอย่างเนื้อติ๊ิตอลคือกันนอเพลงตัวน,นั้นเดี๋ยววันขึ้นใหนฟังแล้วกูยังไม่พอกะะูยังมีแรงกูไม่ได้อะไร้ต่กันในเทนานนี่แอรจ้าปะละคนมองกูเต็มตลาดไม่ดันแต่พอขนาดสาวๆากูเต็มกระจกอาเป็นทังใหญ่ทุกคนคุณหูกันบอกกับเพลงนั้นเพลงนี้เนาะกะ มูจักมานำทิกต็อกอีกแล้วเนาะเป็นทนฮุกที่ว่าข้าเจ้ากำลังฮิตฮิตกันล่นตอนนี้นะแล้วบันนี้มอนกับซีมาเรียคชันให้ทุกคนเบ่งเนาะว่าเพลงที่ทุกคนฮิตกันนั่นใน t ิกต o อกใน YouTube มันทีเป็นยังไงเพลงเต็มทีเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวไปเรียคชันพร้อมพร้อมกันเลยเ่นเคยเนาะทุกคนมอนจะบก,กุดยุดวิดีโอจนกว่ามอนจะเบ่งเอ็มวีแล้วแล้วมาล้มกันตอนท้ายเนาะโอเคไปกันเลยทุกคน ให้หูฟังแป๊บเดียวเดียวเดียวมาเริ่มเลยทุกคนขึ้นมาตอนต้นกับมวลแล้วจูงกันไปใส่น้อก ฟังซ้ำนีกับมวลละเนี่ยชอนในบ่อที่ดังเลติต่อเงินไหลฮยเอามาใช้หรือว่ารักมาจุ่งเงินมาในรักมาแน่นอนออนี่มาโล้เปลี่ยน

แต่ปรจยเหตยเุย่านบอกย่านบอกถือเฮ่ยเยยามพักกันยามพักกันควรคันยออกกัน,นเนข่าของน้ำก็ยังบิกตู่นะขาดกันบ่ได้ ใส่มือแปลงนี่นะนนะคอนนี่นะโคตรติดหูเลยมันมันวนอยู่ในหูนะฟังบาทนึงจะน้อยยางออกไปนอกเลยก็บถือห้องคอนนี้แหละแก้มของเธอมันไร้เดียงสาเธอก็ยังคิดเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ

ววนดแแฟมาสยล้ปืนปอมสงสัยไปพุ้นมาดีวบอกเอาปืนปอมไปจี้ขคาเจ้าสินะเป็นเรื่องที่แค่เคย ถือ,อนนจอับจุดได้เนาะบอรอดดอกเข้ากันล่ารถแลรลักคนนั้นจะับแล้ว่ะ

เวลาทุกคนโอเคโอเคทุกคนเขามาสรุปกันเลยทุกคนมีแผงงงคือม่อนไนะก็ <c oughs> คือว่า m อมวี MV เนาะจูงกันจูงกันเข้ามาถือเงินมาถุงบังใหญ่แล้วแบบพามาลี่ใช่นะแล้วปืนปอมเปจี้เนาะเออเขาใจว่าปืนปลอมเปจี้แล้ววันนี้ถือจับได้ ถึกจำได้และขึ้นรถและปล่อยกรลำม,มือคืออย่างหรือว่าอาจจะเป็นแบบอาจจะบุยอยากให้นางเอกมาทุกน้ำเบาเรือจังไลยก็เลยแบบยอมปล่อยให้นางเอกไปเจอชีวิตท,ที่ดีกว่าแบบเพื่อต้องมาอยู่กับตุวยสินะก็เลยจําเป็นต้องได้ใส้วิธีนี้สําหรับเนื้อเพลงเนาะทุกคนม้อนกระจือเป็นบางช่วงเนาะพาแบบเนื้อเพลงนี่ หลายหลายแหงฟอรามเนื่องจากว่มันเปลี่ยนเพลงที่ปอบเพลงแล้วแมาที่บอลเลยมันได้แบบมันได้ใส้คำซับหลายเลยครัเว้าหลายใช่นะมอนกันเลยแบบโฟกัสใส่แต่ทอนฮุกเลยครทอนฮุกมวนติดหูกระจบเท่านั้นเลยโอเคเราทุกคนคลิปนี้กระจบเพียงซ้ำนี่เนาะก่อนสิไปกับกดไลค์กดชอบสกเรให้มอนในเนาะเพื่อมอนจะได้มีกำลังใจเหตดคลิปต่อไปเนาะเอ้าหาด้านวิวลรวทุกคน เมื่อกี้นี่สี่ล้านเก้าแบบนี้ห้าล้านวิวแล้วโคตรไวเลยโอเคไปแล้วบ๊ายบาย